งหวัดเพชรบูรณ์กันดีกว่า พาคุณผู้ชมไปดูศูนย์อริยปัญญาพัฒน์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทางด้านของคุณธนาพรพรหมสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ได้เปิดศูนย์บริการคนพิการของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยในโอกาสนี้นะคะอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะก็ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะซึ่งศูนย์นี้จัดตั้งขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะดูแลนะคะในการเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างแท้จริงของคนพิการนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถึงแม้จะเป็นกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
แต่กลุ่มผู้พิการเนี่ยไม่ได้ด้อยสมรรถภาพเลยเขาจะมีความสามารถพิเศษของเขาอีกหลากหลายส่วนเลยที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ